ดาวพระเกตุนะคะมีสัญลักษณ์คือเลข9ไทยนะคะ 22 เมษายนก็จะมีการย้ายภพเรือนนะเมื่อย้ายไปอยู่ภพเรือนไหนก็จะไปกระตุ้นเรื่องนั้นๆนะคะสำหรับชาวมังกรและชาวกรกฎจะกระตุ้นเรื่องใดไปอัปเดตกันได้นะคะชาวมังกรรับฟังได้เลยนะคะส่วนชาวกรกฎรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ 5.38 เป็นต้นไปนะคะท่านใดสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะคะย้ายครั้งหนึ่งก็อยู่ไปโดยรวมประมาณ2เดือนนะคะสำหรับการย้ายครั้งนี้นะคะก็คืออยู่ในภพเรือนกระดุมพระนะย้ายเข้าเรือนการเงินของชาวมังกรนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะซึ่งดาวเสาร์ก็คือดาวตัวตนของชาวมังกรนะคะดังนั้นก็จะเป็นช่วง2เดือนที่จะมีดาว79อยู่ในภพเรือนการเงินของชาวมังกรนะคะ โดยดาวพระเกตุนะคะมีผลก็คือมักไปกระตุ้นนะไปอยู่ภพเรือนไหนก็จะกระตุ้นเรื่องนั้นให้เด่นชัดนะคะเมื่อไปกระตุ้นเรื่องในภพเรือนการเงินนะคะก็บ่งบอกได้ว่าก็มีเกณฑ์ได้เงินนะจากเรื่องดาวพระเกตุนั่นเองนะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรที่เป็นเชิงสายมูนะหรือว่าช่วงนี้อาจมีเรื่องของ เงินทองในเชิงทำบุญนะเรื่องของการไปจัดแจงจัดสรรเรื่องกองบุญต่างๆนะหรือบางท่านก็คือได้เงินปุบปับฉับพลันไม่มีเหตุผลนะเนื่องจากมีโชคมีดวงหนุนส่งในเรื่องเงินนะคะดาวพระเกตุไปสัมพันธ์กับดาวประจำตัวของชาวมังกรก็คือดาวเสาร์นะคะกระตุ้นเรื่องเงินทองทางไกลเงินต่างประเทศนะคะเรื่องของอะไรไทยๆนะบางทีก็เกี่ยวข้องกับการงานไม่ว่าจะเป็นธีมไทยงานประเพณีนะหรือว่า ได้เงินได้ทองจากเรื่องทางศาสนานะงานการต่างๆบางทีไปเกี่ยวข้องกับวัดวาอารามวัตถุมงคลนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงสายมูต่างๆได้นะคะนอกจากนี้นะคะดาวอังคารนะคะก็ย้ายวันที่23ด้วยนะเรียกว่าดาวอังคารจะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ก่อเกิดเป็นคู่ธาตุลมเกิดขึ้นนะคะส่งผลชาวมังกรอาจจะเป็นช่วง2เดือนที่การเงินการทองนะคะบางช่วงได้รวดเร็วนะคะมีจังหวะปุบปับฉับพลันทางการเงินนะบางท่านได้เงินง่ายๆจากเรื่องการพูดการเจรจาการประสานงาน มีโชคจากเรื่องการลงทุนได้นะคะอาจมีจังหวะทำกำไรสั้นๆนะบางท่านได้มาจากเชิงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะบางท่านเป็นการซื้อมาขายไปนะหรือแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างช่วงนี้ก่อเกิดผลกำไรติดไม้ติดมือมานะคะมีจังหวะนะคะได้ร่วมงานกับคนต่างวัยนะเช่นคนอายุน้อยกว่านะคะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงเกื้อหนุนนะคะมักต้องสัมพันธ์กับเด็กๆนะรุ่นน้องรุ่นเด็กหรือว่าเรื่องมิตรสหายมาเกี่ยวข้องทางการงานนะโดยระยะนี้นะคะก็จะส่งผลให้เงินทองเนี่ยมาจากเรื่องงานกลุ่มงานทีมคล่องตัวมากขึ้นนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงความขัดแย้งเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานเรื่องบริวารนะคะหากที่ผ่านมามีปัญหาเยอะเนื่องจากดาวตรงนี้นะคะจากเดิมอยู่กับคู่ศัตรูนะก็ย้ายภพเรือนกลายเป็นผลดีก็คือ สภาวะความสัมพันธ์กับลูกหลานบริวารนะคะเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะพูดคุยกันง่ายขึ้นนอกจากนี้นะคะ อาจจะผ่านเรื่องของการหยุดชะงักการแตกหักการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งเมื่อดาวย้ายก็ถือว่า อะไรหลายอย่างเข้าสู่จุดลงตัวนะหากที่ผ่านมามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นกับชาวมังกรหลายด้านนะคะรับจังหวะไล่เลี่ยกันนะคะ 22 และ 23 เมษายนนะการย้ายทั้งดาวอังคารและดาวพระเกตุนะคะส่งผลดีกับชาวมังกรเพิ่มขึ้นนะในเชิงกระตุ้นเรื่องเงินทองบางทีได้ปุบปับฉับพลันนะคะอะไรที่ใช้โชคใช้ดวงในเชิงแย่งชิงประมูลแข่งขันบางทีก็ได้มาแบบงงๆนะนอกจากนี้นะคะ การบนบานศาลกล่าวเรื่องเงินเรื่องยอดขายเรื่องของเงินก้อนต่างๆนะบางทีได้ผลสำเร็จปุบปับฉับพลันได้เนื่องจากดาวเทพดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ภพเรือนเรื่องผลประโยชน์พอดีนะคะอย่างไรก็ดีก็อาจมีเกณฑ์ใช้เงินปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันจากเรื่องสุขภาพนะเนื่องจากดาวพระเกตุนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนมรณะบางทีก็มีจังหวะนะใช้จ่ายไปกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บได้นะทั้งจากของตัวเราหรือของคนใกล้ตัวนะคะเรื่องข้าวของที่อาจจะมีปะปนในเชิงซ่อมแซมนะเปลี่ยนข้าวของที่หมดอายุนะหรือว่าเรื่องข้าวของเสียหายนะคะในภายหลังที่ดาวพระเกตุและดาวอังคารย้ายนะคะก็คือช่วง 22 เมษายนไปแล้วนะคะอาจมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยขึ้นนะเช่นการเดินทางในเชิงเที่ยวไปเที่ยวมานะคะเรื่องของการอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะเนื่องจากมีภารกิจหน้าที่ให้หยิบจับทำหลายอย่างนะคะนอกจากนี้ดาวอังคารยังเกี่ยวข้องกับเรื่องความกล้าแข็งขยันกับชาวมังกรด้วยนะช่วงนี้จึงมีลักษณะ มีโปรเจกต์โครงการนะมีไอเดียลุกขึ้นมาหยิบนู่นทำนี่นะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับงานอดิเรกงานเสริมของสะสมนะหรือว่าใช้เงินไปเพื่อความพึงพอใจของตนเองได้ด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะดาวคู่ธาตุลมก็ส่งผลเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เงินทองนะคะจังหวะได้เงินรวดเร็วฉับพลันก็มีในขณะเดียวกันการจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีจังหวะหยิบจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วนะบางทีเป็นเรื่องลูกหลานบริวารนะคะการลงทุนต่อเนื่องนะหรือแม้แต่เรื่องการ ซื้อข้าวของที่จำเป็นนะคะ เป็นช่วงที่คิดอ่านให้รอบคอบก่อนจะควักเงินนะเนื่องจากเมื่อดาว 79 ไปอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะส่วนหนึ่งก็คือ มีเหตุวิตกกังวลเรื่องเงินนะบางทีใช้ไปแล้วนะคะมาวิตกภายหลังนะหรือว่าไม่ได้ตรวจทานดูรายละเอียดให้ดีส่งผลให้เสียหายผิดพลาดนะคะหรือผลประโยชน์ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ด้วยเหมือนกันนะก็ให้เป็นข้อมูลไว้เตือนใจชาวมังกรนะคะก็ขอให้ชาวมังกรนะคะเงินทองคล่องตัวนะมีโชคมีลาภกันทุกท่านในช่วงที่ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนการเงินนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะในช่วง 22 เมษายนเป็นจังหวะที่ดาวพระเกตุนะคะย้ายจากภพสุภะมาเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะดังนั้นก็ไปกระตุ้นดาวเสาร์นะก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วนนะคะเรื่องคู่ครองนะเรื่องของคู่กรณีต่างๆได้นะคะก็มีเกณฑ์ดาวพระเกตุไปกระตุ้นนะบางทีก็จะมีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกค้าเก่าๆได้นะคะมีการแวะเวียนเกี่ยวข้องกับเรื่องคนอุปถัมภ์ดั้งเดิมนะหรือเรื่องของการกลับไปมีความสัมพันธ์กับคนเก่าคนเดิมที่คบหาก็ได้นะหรือช่วงนี้มีโอกาสได้เจอคนเก่าแก่ในอดีตนะที่ห่างหายกันไปนานนะไม่ว่าจะเป็นทางการงานการค้าทางการคบหาสมาคมนะหรือแม้แต่เรื่องการ รีเทิร์นในเชิงความรักการคบหาได้ด้วยนะคะ สำหรับดาวอังคารนะคะก็ขยับย้ายไล่เลี่ยกันวันที่ 23 นะสำหรับชาวกรกฎนะคะถือว่าส่งผลดีในเชิงการงานเนื่องจากดาวอังคารจะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะก็คือภพเรือนเรื่องเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้านะโดยไปเป็นคู่ธาตุลมกับดาวราหูนะคะณจุดนี้นะคะก็จะส่งผลให้ชาวกรกฎนะเกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงดีขึ้นนะไม่ว่าจะมีเหตุมีปัจจัยให้เกิดการ ตัดสินใจปรับเปลี่ยนนะคะหรือมีเหตุให้เกิดทางเลือกต่างๆนะซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงการงานได้นะคะมีการริเริ่มสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะด้วยเหตุกระตุ้นทำให้มีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างรวดเร็วในเชิงเรื่องของสิ่งที่ เพิ่งริเริ่มนะอะไรที่เพิ่งเรียนรู้ศึกษาใหม่ๆช่วงนี้อาจจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดได้นะคะ บางท่านเป็นความก้าวหน้านะในเชิงเรื่อง คนที่เรามีภาระเลี้ยงดูนะเช่นการประสบความสำเร็จบางอย่างนะคะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องลูกหลานบริวารคนต่างวัยที่เรามีภาระดูแลนะคะนอกจากนี้มันยังเป็นภพเรือนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องการลงทุนนะช่วงนี้จึงมีเกณฑ์เรื่องงานการนะคะใกล้ชิดสัมพันธ์กับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่ามักจะเกี่ยวข้องกับสังคมที่เป็นลักษณะมีความแตกต่างทางวัยวุฒิได้นะคะชาวกรกฎมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปเพื่อการลงทุนในช่วงนี้ได้ด้วยนะเนื่องจากอาจมีเหตุให้เห็นช่องทางนะคะเป็นการริเริ่มสิ่งใหม่นะหรือแม้แต่เรื่องของความก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องลูกหลานบริวารซึ่งชาวกรกฎก็อาจจะเป็นคน support ทางการเงินในเรื่องนั้นนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะถือว่าเรื่องเงินทองนะยังคงเป็นจังหวะที่มีกำลังสูงกำลังแรงนะคะอาจมีเกณฑ์หาเงินได้มากนะแต่เนื่องด้วยจังหวะดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะช่วงนี้รายจ่ายก็อาจจะเรียกว่าสูสีกับรายรับได้นะมีหามาได้นะก็มีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ก็อาจมีเชิงรายรับผลประโยชน์นะมาจากทางไกลต่างประเทศได้นะคะเรื่องของเงินมรดกเงินสินทรัพย์นะขายข้าวของที่ถือครองออกไปได้นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะนอกจากนี้บางครั้งนะใครที่อยู่ในแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บความตายในเชิงธุรกิจนะคะก็อาจจะหาเงินได้มากนะจากเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะถือว่าเรื่องของการงานนะจะดีขึ้นนะเนื่องจากที่ผ่านมาดาวอังคารไปอยู่คู่กับดาวคู่ศัตรูนะคะส่งผลบางท่านค้าขายไม่ค่อยดีนะเนื่องจากดาวการงานนะคะไปเจอคู่ศัตรูนะในเชิงเรื่องลูกค้าเรื่องของผู้สนับสนุนต่างๆนะมันมีอุปสรรคนะคะนอกจากนี้มันต้องปรับตัวเยอะในเชิงการงานนะบางท่านมีปัญหาปรับตัวรอบด้านหลายอย่างหลายด้านนะคะและสิ่งหนึ่งที่ชาวกรกฎนะคะระมัดระวังเนื่องจากดาวไปกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะก็คือเรื่องสุขภาพนะเนื่องจากดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวที่อยู่ภพเรือนใดมักจะส่งผลนะกระตุ้นทั้งด้านดีด้านเสียในความหมายภพเรือนนะคะช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพนะเป็นช่วง2เดือนที่บางท่านโรคเก่าโรคเดิมนะคะมันแวะเวียนกลับมานะนอกจากนี้เรื่องอาการแพ้ไม่ทราบสาเหตุต่างๆก็อาจจะมีได้นะคะหรือบางท่านก็อยู่ดีๆแพ้ฝุ่นนะคะแพ้อากาศแพ้อาหารในลักษณะนี้ได้ สำหรับในเชิงสภาพจิตใจนะคะ ช่วงนี้อาจจะอ่อนไหวง่ายนะมักคิดวิตกกังวลในเรื่องของการพลัดพรากการจากลานะหรือแม้แต่ไปโฟกัสกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ได้ ช่วงที่อาจจะนึกถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆมากนะบางทีเป็นเรื่องในอดีตนะคะเรื่องฝังใจนะหรือไปค้นหาเพลงเก่าๆอะไรที่เรานิยมชมชอบในช่วงอดีต อาจเป็นช่วงที่จิตใจเครียดง่ายอ่อนไหวง่ายนะก็ไปหากิจกรรมอื่นๆนะคะให้ดึงดูดความสนใจเราไปในเชิงสุภะก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะไปดูอะไรที่เจริญหูเจริญตาสนใจเทคโนโลยีหรือเรื่องของการเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้ช่วยได้ในช่วงเวลา2เดือนนี้นะคะสำหรับในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็ดูเหมือนว่าชาวกรกฎก็จะมีทิศทางเรื่องการงานดีขึ้นนะคะเรื่องอนาคตเรื่องโอกาสนะก็มีเข้ามานะคะในขณะเดียวกันระมัดระวังในเชิงเรื่องสุขภาพและจิตใจนะเรียกว่าต้องปลุกปลอบกำลังใจนะคะมองหาโอกาสนะคะหรือว่าเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะก็อาจจะส่งผลให้ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆนะเนื่องจากดาวพฤหัสดาวใหญ่ของชาวกรกฎก็กำลังจะเข้าสู่ภพลาภะในช่วงหลังเมษายนด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ